โอ้ยปวดหัวเลยแล้วจะออกได้ไหมอ่ะพี่ โอ้โหลงมาเข้าทางด่วนเฉยเลยไอ้เหี้ยกูเข้ามาได้ไงวะกูถามจริงไอ้เหี้ยชิบหายแล้วกู จะกลับยังไงวะเนี่ยเข้ามาผิดจะออกได้ทางไหนนี่พี่ อะไรนะใช่ไม่ผิด โอเคครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมชาวไทยที่ใช้ออกซิเจนหายใจทุกคนด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vampire SuperBike นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผม เราจะออกไปลั่นนะครับผมพี่ไปเลยไปเลยไปเลย พี่จะตกใจอะไรนะ เหมือนพี่เหวอครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นๆ โหมดนี้ไม่ได้ โหมดนี้ไม่พร้อมนะครับผม นี่ครับผม ต้องโหมดนี้เลยจัดไปสำหรับโหมดเครื่องบินนะ ไอ้เหี้ยรถมาเยอะอะไรวันนี้วะ โอ้ยหลงทางวะ ไปวันนี้พร้อมจะรันอินแล้วครับผมก็สำหรับวันนี้ผมออกมากับ2 คันนะพอดีบอกพี่คนหนึ่งบอกว่า ให้รอที่ปั๊มน้ำมันนะครับผมตอนนี้พี่แกบอกว่าสื่อสารกันไม่รู้เรื่องนะฮะ รู้สึกว่าจะไปก่อนแล้วโอ้โหกูโดนทิ้งอย่างโดดเดี่ยวอีกแล้ววันนี้ บ้า โอ้ยแล้วรถจะอย่างเงี้ย เราจะใส่โหมดเครื่องบินได้ยังไง โอ้ ดูดิ รถอย่างเยอะเลยนะ ขอทางหน่อยครับผม โซโร่อีกแล้ว อีกคนทักไปบอกยังไงก็แบบสื่อสารนั้นไม่ให้ใจนะไม่รู้ตอนนี้ไปถึงไหนแล้ว โอ้โหรถเคยขนาดนี้ โอ้ย รีบไปก่อน เราก็ขี่รถไม่ค่อยเร็วด้วยนะครับผม การหมอบก็ทำให้แบบมันลู่ลมนะ แรงม้าก็จะเพิ่มขึ้นมาแบบประมาณ20 ตัวครับผม โอ้โหทฤษฎีไหน ทฤษฎีไหนของกูวะเนี่ยบรรยากาศก็ไม่ค่อยหนาวแล้วนะวันนี้ แถวนี้มานี่แบบว่า ตอนกลางวันจะมีพี่รวนนะมาตั้งตรงเนี้ย ดูวันนี้กู500 1,000โอ้ยดึงดึงดึง ก็สำหรับเจ้า ZX10 นะครับผมเอกลักษณ์ของมันคือ ช่วงปลายนะครับผม torque ช่วงปลายนี่หนักเอาเรื่องนะครับผม S พง S พันก็มาอีกครับผม ผมมันโนหนึ่งอยู่แล้วครับผม แต่ถ้าเป็นช่วงต้นนะครับผมเราสู้รุ่นอื่นไม่ได้เลยนะโดนตบหายอ่ะเหลือแต่ฝุ่นเนี่ย ZX10 ช่วงต้นมันไม่มีเลยนะครับผม ผมก็ไม่รู้มัน step ไหนแนวนี้เนาะใครจะไปขี่200 300ตลอดเวลาเดียว ถ้าอยากได้ช่วงต้นกลับขึ้นมาเราต้องเอาไปแฟดไปจูนอีกนะครับผม ผมคิดว่าผมมาถูกทางอยู่นะ ไอ้เหี้ยตรงอย่างเดียวกูจะหลงได้ไงวะ รถเยอะมากเลย ก็สำหรับวันนี้เป็นวันศุกร์นะครับหลายคนอาจจะพักผ่อนกลับบ้านนะครับผม เมียรออยู่ที่บ้านนะไม่ต้องซิ่งมากครับผม เราก็โอ้โหพี่เขาก็ตบทางให้บอกว่าขอบพระคุณพี่จริงๆเนี่ย ถ้าเรามาลั่นขนาดนี้นะครับผม ขี่ไปแบบว่ากระแทกหูใครก็กราบขออภัยนะส้นตีนนะโอ้ยไม่ใช่กราบขออภัยหน้าที่ตรงนี้ด้วยนะ <laughs> กูจะโดนนะกูกลัวตำรวจยังไม่พอยังมากลัวผู้ร่วมทางด่าพ่อล่อแม่อีกนะครับผม อยู่ยากกว่าวงการนี้ ไอ้เฮ้ยเย็ดแค่อาจจะปะจะเฮิด พี่กระบะแกผมทางเริ่มโล่งแล้วเว้ย ต้องจัดแล้วเนี่ย ผมก็ขี่รถไม่ค่อยเร็วมากนะครับก็สำหรับ ใต้ทางด่วนอย่างนี้นะฮะผมขี่ประมาณ100อย่างเงี้ยรถใหญ่เขาว่าไม่ได้ขี่เร็วขนาดนี้นะเพื่อนๆลองดูเนี่ยผมขี่100เราก็แซงได้ทุกคันอยู่แล้ว แล้วผมมันเป็นโรคประสาทอะไรอย่างหนึ่งไม่รู้ขี่รถช้านะผมไม่ค่อยขี่รถเร็วเลยอ่ะดูดิ แค่นี้มันก็ขี่ได้แล้วนะ ขี่เร็วมากไม่ดีไงทุกคน ขี่เร็วมากมันจะดึงนะมันจะดึง เสร็จแค่ต้องบอกว่าผมเพิ่ม20แรงม้า ไอ้เหี้ยแค่มาดีครับผม มานอหนึ่งนะครับผมท่อสี่ว่าไงอ่ะท่อใบอื่นก็มาครับผม ถ้าเพื่อนๆจะรั่นกับผมได้เพื่อนๆต้องถอดท่อขี่แล้วล่ะ <laughs> ว่าไงครับผม I am no หนึ่งครับผม Can you smile ครับผม Fucking Thailand ล่ะ ไม่รู้จะมาถูกทางหรือเปล่าแล้วตรงอย่างเดียวกู โอ้ยว่าจะพาพญานาคมาบินสักหน่อยวันนี้ เงียบกริบเลย ขี่ไม่ได้เลย ไอเย็ดแค่พี่กระบะ ก็ถือว่าเป็นกระแสนิยมในประเทศไทยของเรานะครับผมไม่ว่าจะกระบะซิ่งกระบะคอกมีทุกแนวนะครับผม สายเราเป็นสายบิ๊กไบค์นะครับผมเฮ้ยหล่อๆ เสียงลั่นๆนะครับผมขี่ไปไหนก็โดนด่าพ่อโลแม่ครับผม <laughs> ด่ามาเถอะครับผมไม่ได้ยินนะครับผม แค่จะพูดกับเพื่อนๆกูก็ไม่ได้ยินเหี้ยอะไรแล้วครับวันนี้ <laughs> ขี่คนเดียวเหงาเลยกูวันนี้โอ้โหอะไรของกูเนี่ย รู้สึกว่า พี่ตุ๊กของเรานี่แบบว่าจะสื่อสารกันไม่รู้เรื่องนะบอกให้รอปตท.นะ แกไปรอปตท.ที่ไหนก็ไม่รู้นะปะ <laughs> เหมือนพี่เหวอครับ กูเหวอหรือพี่เขาเหวอกันว่าขี่ต้องแบบว่าไม่อยากทำความเร็วมากนะครับผมพอดีไม่รู้ทาง ก็แบบว่าตามมีตามเกิดนะครับรถผมมันวิ่งได้แค่100เท่านี้นะผมทำอะไรไม่ได้ เน้นเสียงนะครับผมเน้นเสียง โอ้ยดึงผมไม่รู้ว่าพี่แกไปจอดรถตรงไหนแล้วนะ เอาจริงนะคนอะไรจะขี่รถโดยไม่เห็นคนแล้วขี่ไปเรื่อยๆเลยหรือวะ โอ้พี่นี่สุดจริงๆนะ คือบางทีอะขี่ไปไม่เห็นแบบน้องมาข้างหลังนี้ก็ต้องจอดดูแล้ววะ แต่นี่คือแบบไม่มีหยุดครับผมไปต่อเรื่อยๆผมขี่มาไกลขนาดนี้ผมยังไม่เจอพี่แกเลยนะ โอ้ แต่พี่ไม่ดีหรือหูพี่ไม่ดีวะเนี่ย ผมต้องแวะก่อน รู้สึกว่าจะหลงทางแบบของจริงอะ นี่ไงโทรมาแล้ว พี่ตุ๊กอยู่ไหนอ่ะพี่ถึงอนุสาวรีย์แล้วเหรอ
เออเลยมาแล้วเนี่ย เลยนี่มาแล้ว
ผมยังอยู่ไอ้ค่ายทหารอยู่เลย
อยู่ข้างไหนอยู่เลยเหรอ
พี่ไม่หันมามองผมมั่งเลยเหรอเนี่ยเดี๋ยวผมไปรอพี่อนุสาวรีย์ก็ได้พี่วนกลับมาอนุสาวรีย์ก่อนพี่
อนุสาวรีย์ตรงไหนอ่ะ
ตรงไหนก็ได้ตรง ที่มันจอดได้พี่เดี๋ยวค่อยวนหากันอีกทีพี่ก็สุดโพดไม่หันมามองกันบ้างเด้อบาทนี่ ผมยังไม่ไปไหนเลยเนี่ย โอ้โห ยากเลยแบบเนี้ย รถติดมากๆเลยครับผม ZX10 มันเป็นรถที่แบบว่า เรายกไม่ขึ้นนะทุกคนผมรู้สึกแม่งเป็นที่อะไรไม่รู้ มันฟรีทิ้งหรือว่าเราไม่รู้รอบมันนะผมก็ซัดรอบประมาณ100นี่ก็ถือว่าเยอะแล้วนะ มันไม่ขึ้นจริงๆอ่ะ มันต้องดีดคลัตช์เว้ย ZX10 อ่ะ เป็นรถที่ยกล้อโคตรยากเลยนะเอาจริงนะพี่ก็สุดโพดว่ะ ขี่จนอนุสาวรีย์นี่ยังแบบ กูผิดทางหรือเปล่าเนี่ยเฮียแล้วกูจะออกได้ไหมเนี่ย เอ้าไอ้เฮียหลงทางโอ้ยปวดหัวเลยแล้วจะออกได้ไหมอ่ะพี่ โอ้โหหลงมาเข้าทางด่วนเฉยเลย แม่งเอ้ยไอ้เหี้ยกูเข้ามาได้ไงวะกูถามจริงไอ้เหี้ย ไหนอ่ะจะออกยังไงอ่ะเดี๋ยวถามพี่เขาก่อน พี่ครับ ใจคนไทย เดี๋ยวจะเชื่อเลย โอ้ชิบหายแล้วกู จะกลับยังไงวะเนี่ย พี่ครับเข้ามาผิดจะออกได้ทางไหนนี่พี่
ย้อนกลับครับ
ย้อนตรงนี้ไปใช่ไหมพี่
ย้อนกลับไปแล้วมันมีทางออก
โอ้โหหัวร้อนเลยหัวร้อนเลย หัวร้อนจัดเลย ไอ้เหี้ยขับรถจนหลงเข้าทางด่วนมันมีที่ไหนวะไอ้เหี้ย ดูดิคนเรา ไอ้แค่แบบขับแค่นี้ยังหลงได้เพื่อนๆ โอ้โห มันตลกมากเลยนะเว้ยหลงเข้าทางด่วนคือแบบเนี่ยแล้วรถเข้ามาสวนกูจะทำไงเนี่ย อะไรนะใช่ไม่ผิด ยังเวอร์เลยขับรถมาตั้งนานยังผิดได้อะไปไหนครับเนี่ยกลับบ้านนะครับ โอ้ยตอนนี้สติเริ่มไม่มีแล้วอะ สติเริ่มไม่มีแล้ว ซัดมาเมื่อกี้ก็เกือบจะชนเขานะ ผมมองไฟแดงไม่เห็นว่ะเหมือนชิวผมมันมีปัญหา ไอ้อะอัตบะตะ มันต้องลอยนิดนึงนะผมเพื่อเป็นวิธีนะ โอ้ยกู เขินเลยอะ แม่งวันนี้เป็นไรก็ไม่รู้นะครับผม เซ็งว่ะ โอ้พี่ต้องรับผิดชอบไหมพี่ตุ๊ก ทำผมโรควันนี้ พี่ไม่คิดจะมองข้างหลังเลยจริงเหรอเนี่ย โอ้โหพี่ก็ไม่งงว่าผมต้องแซงพี่มั่งไหมอย่างนี้ แล้วผมอะโลกเลยพี่ผมขึ้นทางด่วนน่ะ ผมยิ่งขึ้นทางด่วนก่อนเลี้ยวมาตรงเนี้ยอย่างเหี้ยเลยผมยังงงว่าผมยังขี่ในกรุงเทพไม่ได้เลยจริงๆว่ะ แล้วเหมือนปิดชิวอ่ะเราไม่เห็นทางออกเว้ยทั้งนั้นที่ทางเบี่ยงออกมันอยู่ใกล้ๆแต่ดันขึ้นไปตรงป้ายกั้นเลยอ่ะ โอ้ยปวดหัวเลย โลกแล้วเนี่ยผมตอนนี้ใจเสียแล้ว